เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้แล้วก็อยู่ช่อง NeFlipz กับเกม สปีดบำเพ็ญนะครับผม <laughs> อันนี้ผมต้องอยู่ไกลหน่อยเพราะว่าตรงนั้นอ่ะเขาเปิดเพลงไทยครับผมเออกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับผม <laughs> ดูดิว่าใน map นี้เนี่ยมันจะมีอะไรให้เรามาเกรียนมาทำบ้างนะครับผม <laughs> แต่เห็นแบบคนเล่นเยอะนะเก้าร้อยกว่านะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น map ของคนไทยนะครับผมเออถ้าเจ้าของ map นะครับผมดูอยู่ก็สวัสดีด้วยนะครับผมเออทักทายกันได้นะครับเพราะว่าตอนเรารีวิว map คนไทยเนี่ยก็ก็มีเจ้าของ map อะเออมามาคอมเมนต์อยู่ด้วยนะครับผมเฮ้ยอันนี้ก็ชอบนะครับผมเออมาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมถ้าเจ้าของช่องนะครับผมเจ้าของอันเนี้ยแอบดูอยู่อะ <laughs> โอเคนี่ก็คือการเสกนะครับผมจะเสกฟรีทุกคันนะครับผมเออมันจะเหมือนเป็น community มากกว่าเกมเนี้ยผมอ่าผมจะเรียกไอ้นี่ออกมาไอ้นี่ X Max ป่ะทุกคนเออใช่ X Max โหคือตรงนี้เปลือยด้วยนะดูดิ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมจะไม่เล่น X Max นะครับผมเอาออกไปก่อนเรามาลอง Big Bang ก่อนดีกว่าไป S พัน Double R ดีกว่านะครับผมมามาดูกันแต่เกมนี้เสียงท่อค่อนข้างที่จะดังนะครับ <laughs> โอ้โหลั่นจัดผมขอเบาหน่อยเอาผมเบาหน่อยคือมันลั่นจัดเผลอๆนี่ก็ดังอยู่นะเออประมาณนี้พอเนาะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเกียร์หนึ่งมาเราจะสับไปตรงนี้ก็คือไปได้แบบไกลๆนะทุกคน <laughs> ดูว่าระยะมันจะไกลแค่ไหนนะครับโอเคกด V ได้ไหมอ่ะเปลี่ยนมุมมองได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ first person <laughs> มันติดตัวทุกคนเออโอเคมาพร้อมนะครับเราจะใส่เกียร์ว่างก่อนแล้วก็พร้อมไปนะครับผมลั่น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 โอเค three two one นี่ไปเลยครับผมโอ้โหพุ่งพุ่งไหมโอ้ก็แรงต้นเนี่ยไม่ค่อยพุ่งนะผมเกียร์สองจัดไปตอนนี้วิ่งสองร้อยกว่าแล้วรู้สึกยังมี เอช ทู ด้วยป่ะ เอช ทู ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกไปดูนะว่ามีหรือเปล่านะครับผมโอเคตอนนี้เดี๋ยวพุ่งไปดูโอ้โห ก็ map map ค่อนข้างที่จะทำดีมีปั๊มเชลด้วยโอ้โหอันนี้แถวไอ้นี่ป่ะเนี่ยแถวรามอินทราป่ะเนี่ยทุกคนเออคือคล้ายๆอยู่นะคล้ายๆเส้นรามอินทรานะแถวนั้นอะโอเคตอนนี้ก็สุดไปที่สามร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมอันนี้ก็คือ top speed แล้วถ้าเราไปจนสุดเนี่ยมันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคนเราลองเปลี่ยนคันเลยดีกว่าโอ้โหตอนนี้ไม่เห็นละ ไม่เห็นฝุ่น อย่างนี้เรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเออ กลับสู่ความสงบนะครับ อันนี้อะไรครับทุกคน อาร์ สาม เหรอใช่ไหมเออใช่เป็น อาร์ สาม แบบตัวเก่าแล้วนะเออตอนนี้น่าจะมีตัวใหม่แล้วป่ะทุกคนอันนี้คือ อาร์ สาม ตัวเก่าแล้วตัวบั๊กตัวผมบั๊กหายไปแล้วขอดู เอช ทู นี่ เอช ทู มี จัดไปเราขอเล่นบิ๊กไบค์ก่อนนะครับทุกคนเออโอ้มาแล้วตัว <laughs> โอ้ย แล้วทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้เนี่ย What the fuck โอเคเกียร์หนึ่งอันนี้เนี่ยถ้าตามหลักเนี่ยมันจะวิ่งเกือบเกือบสี่ร้อยนะอันนี้เป็น เอช ทู นะไม่ใช่ ทู อาร์ นะครับทุกคนถ้า เอช ทู อาร์ เนี่ยสังเกตง่ายๆคือเคยมันจะมีปีกนะครับเออมันจะมีปีกอยู่อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้มีมีแค่กระจกแล้วก็ เอช ทู อาร์ เนี่ยไม่สามารถวิ่งบนถนนได้ผมโอเคไปโอ้โหพุ่งพุ่งกว่า เอส พัน แบบเห็นได้ชัดเลยทุกคนโอ้โหเมื่อกี้เราปล่อยรอบตัดไปนะครับโอเคเกียร์สี่แล้วเกียร์ห้าเอ้ยเกียร์สี่เกียร์ห้าก็น่าจะมีหกเกียร์เหมือนกันผมตามตามแบบฉบับของเอ่อรถบิ๊กไบค์นะครับผมโอเค นี่โอ้โหหมอบหมอบแบบมิดอะคือมิดไม่นะครับทุกคน <laughs> โอ้โห โอ้โหไปไปตอนนี้ใกล้จะกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วเราจะอุ้ยมีปั๊มเชลสองฝั่งเหรอเมื่อกี้เห็นเห็นฝั่งนี้ก็มีนะโอเคเข้าสู่ถนนรามอินทราเหมือนเดิมนะครับทุกคนอุ้ยอุ้ยพีทีมีปั๊มพีทีอย่างนั้นมาจอด meeting ก็ได้สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ top speed โอ้โอ้ลอยลอยอุ้ยลอยลอยลอยโอเคเบรกก่อนเบรกก่อนสุดแล้วสุดแล้วโอเคสุดแล้วมันก็เบรกให้เองเลย อ๋อกด F คือดับเครื่องได้นะครับ ดับเครื่องเนี่ยเราสามารถถอยหลังได้ครับแต่ไม่สามารถเดินหน้าได้โอเคลงรถโอเคเราลองมาแบบว่าอุ้ยฮายาบุสะฮายาบุสะเอาดี <laughs> เอาดีคันนี้ถึงสี่ร้อยไหมเนี่ยฮายาคันนี้ก็ใครสนใจทักมาได้ครับผมเออ gen ฮายา gen สามนะครับหมายถึงในชีวิตจริงนะทักผมมาได้นะพร้อมขาย <laughs> เดี๋ยวส่งเรื่องต่อให้ผมผมทำงานอยู่ซูซูกิครับโอ้อันนี้คือเกียร์รอบรอบเนี่ยขึ้นไวกว่า เอช ทู นะเออฮายาบุสะคันนี้ครับผมโหคันใหญ่มาก นะครับโอเคเกียร์หกแล้วนะครับผมดูที่ว่าจะสู้ เอช ทู ได้ไหมนะครับผมนี่ฮายาฮายาเสียงหวานเสียงหวานหวาน โอ้แต่ว่าผมเบาเสียงอ่ะเออผมเบาเสียงอ่ะผมว่าเพิ่มเสียงให้ให้คุณผู้ชมเดี๋ยว จะได้แบบลั่นลั่นหูหูแตกจะได้หูแตกกันเลยทีเดียวนะครับ สปีดบัฟเพนนะครับผมนี่โอ้โห ก็โอ้โห top speed สามเก้าสามครับผมยังไม่ถึงกับ เอช ทู นะครับ เอช ทู น่าจะแรงที่สุดในเกมนี้แล้วหรือเปล่านะถ้าไม่ผิดพลาดนะครับโอเคนี่คือฮายาบุสะนะครับอันนี้เป็นฮายาบุสะ gen สามนะครับผมอ่า แต่ยังไม่ใช่สีล่าสุดนะครับถ้าสีปีล่าสุดเนี่ยมันจะมีสีดำสีเขียวแล้วก็สีเงินนะเออสีเขียวเนี่ยจะเป็นเขียวดำอ่าสีเงินก็เงินตัดด้วยน้ำเงินนะครับแล้วก็สีดำเนี่ยรู้สึกเป็นสีดำตัดด้วยตัดด้วยเงินป่ะวะอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ลืม ลืมทำงานอยู่แล้วก็ลืมเองนะฮะมี เค ที เอ็ม ด้วยมาเรามาสายแบบว่า แว้นๆกันหน่อยดีกว่านะครับผมเออพวกพวกเวฟอะไรพวกเนี้ยอ่าคือตัวไหนเขาเล่นกันวะทุกคนอ่าผมลองนี้แล้วกันนะครับเออไม่รู้ว่ารุ่นอะไรอะเวฟคือเวฟเนี่ยอันนี้เวฟ อาร์ เหรอโอ้โหเสียง โอ้โห เอ็น ที เค กาลาดด้วยบายช่างคิวโอ้โหสปอนเซอร์นะครับ มีสปอนเซอร์ดูดิจะชนะ เอช ทู ได้หรือไม่หรือไม่โอเคมาเบิ้ลก่อนเบิ้ลโอ้โหเสียง ดูเสียงมาหนึ่งสองสามใส่เกียร์หนึ่งตบเกียร์หนึ่งโอ้โหรอบกวาดไวอยู่กวาดไวอยู่แล้วตัวผมเลยเป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> บักตัวนะถ้าแอดมินแก้ได้ก็ ลองดูนะครับผมเออลองดูน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบักตัวโอเคสุดที่เกียร์สี่นะครับผมสองร้อยกว่านี่โหถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ก็ เรียกว่าโอ้โหน่าจะทำมาเยอะนะเวฟเวฟวิ่งสองร้อยหกกว่าเนี่ยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ top speed แล้วเออเปลี่ยนคันดีกว่าพอพอ top speed ปุ๊บเราก็เปลี่ยนคันไงเพราะว่าไม่รู้จะวิ่งต่อไปเพื่ออะไรนะครับเปลี่ยนคันเออเออเออผมอยากลองฟอร์ซ่านี่ใช่ฟอร์ซ่าป่ะใช่แต่เป็นตัวเก่านะครับโอ้โหเบาะปาด เบาะปาดโอ้ท่อท่อลั่นจัด <laughs> ท่อก็ลั่นหุยตำรวจอันนี้ตำรวจ police ซี บี อาร์ สามร้อยนะครับคันนี้อันนี้กดถ่ายรูปอ้าถ่ายรูปได้แจ๋วเลยจะได้ทำปกง่ายๆโอเคดู ซี บี อาร์ กันนะครับไล่เด็กแว้นกันดีกว่า <laughs> ไล่เด็กแว้น ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ หูย เออหูตัวผมบั๊กอะเสียดายว่ะไม่งั้นนะจะไล่มันกว่านี้แต่คนอื่นไม่น่าจะเห็นตัวผมบั๊กนะโอ้สามร้อยถ้า ซี บี อาร์ สามร้อยจริงเนี่ยวิ่งไม่ถึงขนาดนี้นะสามร้อยสี่สิบ โอ้โห คือไม่ใช่เลย ซี บี อาร์ ของจริงวิ่งไม่ขนาดนี้แน่นอนนะครับทุกคนเออใครที่อยากลองมาเล่นเนี่ยก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆได้นะครับนี่เปิดไมค์ได้ด้วยทุกคนเออแบบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ได้นะครับแบบเข้ามาพูดคุยอะไรกันอย่างนี้ได้นะครับมาเราจะมามาเอาคันไหนต่อดีนะครับเมื่อกี้ผมอยากลองเป็นอันนี้ X-Max X-Max โอเคลองเดี๋ยวหูท่อลั่นจัดคันนี้ท่อลั่น ลั่นจัดอ๋อเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยอันนี้เป็นสกูตเตอร์ใช่ไหมเป็น big scooter ใช่ป่ะ ถ้าแบบจัดในหมวดหมู่ก็เป็น big scooter นะครับผมโอ้โห เกียร์เดียว เกียร์เดียวเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ชิวๆสามร้อยโอ้โหทำมาเท่าไหร่สามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความไวของอ่าคันนี้นะครับผมโอ้โห แรงจัดแรงเกินแรงเกินมาอีกสักสองสามคันแล้วกันนะครับผม X-Max จัดไปผ่านไป อ่าเฮ้ยโซนิกใช่ไหมโซนิกนี่โซนิกนี่ก็เป็นวัยรุ่นปะเป็นวัยรุ่นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ติด bug นะเออ bug เยอะนะเนี่ยมาได้แล้วทุกคนได้แล้วมาลองดูโอ้โหพุ่งนี่ไงใช่ด้วยทุกคนเออตรงตรงนี้เป็นเส้นเส้นรามอินทรานะเพราะว่าผมผมจำโชว์รูมนี้ได้ผม ของ A A Auto Import นะครับเอออันนี้ผมจำได้เลยนะครับผมจะอยู่เส้นรามอินทรานะครับเออโอเคไปไปต่อโหมีด้วยนะครับอันนี้รูปเอามาจาก Google Map เลยป่ะเนี่ย <laughs> รูปโชว์รูมโอเคเรามาดู top speed ของเอ่อโซนิกซิ่งกันดีกว่านะครับโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องจัดนะครับนี่มาดิครับมาดิครับโอ้โหเกียร์ห้านะครับสองร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือ top speed ของคันนี้นะครับต่อมา อันนี้เป็นพวกสองจังหวะป่ะเสียงน่าจะลั่นๆเลยลั่นไหมลั่นไหมเอาใหม่เมื่อกี้เราจะนั่งน่าจะเป็นคนซ้อนนะมันมันก็เลยขี่ไม่ได้โอเคได้แล้วอ่าลั่นอยู่ลองดูเดินเบาโอ้โหเดินเบาลั่นมากโอเคไปดูสิว่าจะแรงไหมตอนนี้ก็คือ เอช ทู เดี๋ยวแรงที่สุดนะครับยังไม่มีไม่มีอะไรสู้ได้เลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็มีกี่เกียร์ห้าเกียร์ หกเกียร์โอเคหกเกียร์ครับไปแบบชิวๆนี่ถ้าหมอบได้หมอบแล้วนะทุกคนถ้าผมหมอบได้โอ้โหนี่คือรอบตัดแล้วได้สองร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับผมโอ้โหเฟี้ยวดิเออเราเข้ามาที่ปั๊มเดี๋ยวปตทไหมปตทนี่หว่าทุกคนเออปตทอันนี้สถานีเศษบุบเศษบุบเศษบุตรบำเพ็ญ <laughs> สถานีอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีนี่ด้วยจิฟฟี่ <laughs> นี่คือจิฟฟี่นะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมมาลองแบบ roleplay หน่อยไหมเอาเอารถมาเติมน้ำมันสักหน่อยโอเคเติมน้ำมันหน่อยครับ อุ้ยแล้วทำไม อาร์ สาม เสียงมันลั่นจังวะ นี่นี่นี่เกียร์ N อ๋อเกียร์ N เนี่ยถึงถึงจะถอยได้นะครับปึ๊บโอเคเติมน้ำมันหน่อยพี่ โอ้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 ลงลงรถ กด spacebar ลงรถโอเคจอดไม่ตรงด้วยโอเคผมสำหรับ map นี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเออก็ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยก็มีประมาณนี้แหละที่เขาเล่นกันอะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับวันนี้ถ้าใครอยากลดแรงขึ้นหรืออะไรอย่างงี้มันก็จะเป็นเอ่อ setup ต่างๆนะครับผมใช่ไหมเนี่ย setup ลูกลูกโตพิเศษจูนเกียร์อะไรอย่างงี้ก็มาสนับสนุนได้นะครับผมราคาไม่แพงนะฮะโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยเพิ่มผมมาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายไซส์ผมใครอยากเล่นแบบนี้ผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a